เอาละครับก็สวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับ LINE บราวน์ฟาร์มนะครับ part นี้เป็น part ที่ 4นึกไม่ออก 4 แล้วนะครับโอเค part นี้ก็เดินทางมาถึง part ที่ 4 แล้วนะครับหลังจากที่ part ที่แล้วเราทำภารกิจกับไอ้มี mission ไปนะครับ part นี้ก็มาอยู่กับ ไอ้นี่เลยนะครับเริ่มเปิดคลิปมาก็มาอยู่ริมทะเลนะครับชิลๆนะฮะ ฮุลลาฮุลลา ฮุลลาลาลาเป็นทะเลเย่เย่ไม่ใช่แล้ว โอเคครับก็น้องหมี mission นี้เพิ่งเราเพิ่งเล่นไปเมื่อ part ที่แล้วนะครับ part นี้เรามาเพื่อที่จะให้ถึงเลเวล9เพื่อที่จะปลดล็อกไอ้แผนอันนี้นะครับนี่ฮะ ฮัลโหลมันปลดล็อกเลเวล9นะครับโอเค เรามาเก็บ พืชพันธุ์ธัญญาหารเลยก็ผลผลิตของเราก่อนนะครับเฮ้ย รู้สึกว่า ลูกบีดนี่จะออกแล้วด้วยนะครับผลโอเค เก็บมาแล้วซึบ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  โอเคเกี่ยวให้หมดโอเค เราเพิ่งอัพยุ้งไปด้วยนะครับเดี๋ยวเก็บโอเค เก็บค่าประสบการณ์กับหมีบาวของเรานะครับก็อัพยุ้งไปเมื่อ part ที่แล้วแล้วนะครับก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็ จุของได้ค่อนข้างจะมากกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้ก็เก็บของไปก่อนนะครับเก็บอาหารไก่เก็บอะไรไปนะครับมี ตอนนี้เราปลดล็อกอย่างที่3แล้วนะครับก็คือ เมลอนปังนะครับก็เดี๋ยวค่อยผลิตทีหลังนะฮะ มาเก็บนม โอเคลูกใจเย็นๆลูก ก็ตรงนี้มีกล่องพิเศษอีกแล้วนะครับดูซิว่าวันนี้เขาแจกอะไรนะฮะ เป็นขวานนะครับเมื่อ part ที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนี่แจกเป็นเลื่อยนะฮะโอเคเนยเราได้แล้วนะฮะ yummy แล้วก็เก็บไข่ไก่ด้วยเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปขายในสต็อกโฮมของเรา ให้อาหารไก่นะครับ แล้วก็ อาหารวัว งอ โอเค เสร็จปั๊บตรงไหนต่อวะเนี่ย เดี๋ยวเรา เก็บผลผลิตมาแล้วก็ สิ่งที่ทำก็ต้องคราฟนะครับอาหารงัวกับอาหารไก่เตรียมไว้ เสร็จปุ๊บ ข้าวเราเหลือเรามาทำขนมปังข้าวโพดเราพอมีไข่เราพอมี ทำ เป็นคอนปังนะครับเสร็จปุ๊บเรามาปลูกบีบรูทต่อแล้วก็ ข้าวโพดนะครับแล้วก็ข้าวโพดเลยถั่วเหลืองลงไปปลูกเป็นแถวๆอย่างนี้นะครับมันจะง่ายต่อการเกี่ยวด้วยนะฮะ เรามาดูที่แผงออเดอร์ของเราว่ามีใครสั่งอะไรไว้บ้างนะครับ รู้สึกลีโอนาร์ดจะสั่งไข่นะครับ1ฟองแล้วก็เมลอนปังนะครับ1อันนะฮะ ตอนนี้น้องโคนี่เราก็ยังไม่ได้ด้วยนะครับแต่ว่ามูลได้แล้วมีนมแล้วก็ไข่1ใบโอเคให้มูลแล้วกันนะครับ เรามาดูที่น้องหมี mission เราสักหน่อยนะครับตอนนี้ มาจนได้นะขอรับภารกิจวันนี้มีดังนี้ โอเครับแป๊บเอาเราทำไปแล้วนี่หว่า รับคำขอร้องจากมูลดูสิแล้วก็นำเอาสินค้า เข้าร้านค้า4 ครั้งนะครับโอเค รับคำมาไอ้นี่จากมูลนะฮะเชิญเลยโอเคเชิญเลย แล้วก็รู้สึกจะมีลีโอนาร์ดนะครับให้ลีโอนาร์ดแล้วก็ เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้มันชื่ออะไรวะ โชลี่ อะไรสักอย่างนะครับไอตัวกบนะลีโอนาร์ดนะฮะจำผิดนะครับ แล้วก็ภารกิจที่2นี่เป็น นำของมาขายในร้านค้าหุยคนซื้อปึ๊บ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 โอ้ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะครับเสร็จปุ๊บเราของใหม่นำเข้ามาวางขายเลยนะครับโอเคเราขาย เพิ่มตังค์โอเคสัก22พอแล้วนะครับขายเก็งกำไรเกินควรไม่ดี เสร็จปุ๊บนม1กระป๋อง ครีมเทียม1เทโพนะครับที่ เขาเรียกเป็น1เทโพหรือไหม โอเคขายอันนี้สัก30แล้วกันนะครับเป็นรู้สึกจะเป็นเนยแข็งนะฮะ โอเค ในเมื่อเราขายพวกนี้ได้แล้วนะฮะเรามา เก็บตังค์และค่าประสบการณ์ที่เราควรจะได้
Always check the
ลิวนาร์ดได้ถั่ว4เอาแล้วกันนะครับ รับภารกิจ วู้แรมเลย90หมุนรูเล็ตก่อนนะฮะ หมุน50ได้อะไร ว้าวตัง200นะครับเป็นเหรียญทองนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะ อาหารเลี้ยงหมดแล้วอันนี้เกี่ยวแล้วแล้วก็ ทุกอย่างทำตรงนี้นี่หว่า เนยแข็งพอไหมเนี่ยนมไม่มีครีมเทียมแล้วกัน ไว้เป็นครีมสดนะครับเนย ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บอันนี้นะฮะเดี๋ยวเราเกี่ยวข้าวเพิ่มโอเค ได้ข้าวเพิ่มแล้ว ตอนนี้ข้าวโพดขาดแคลน ข้าวโพดขาดแคลนแล้วก็ ถั่วด้วยนะครับข้าวนี่เดี๋ยวก่อน
Safety and speed are the
ตอนนี้มีคนต้องการ ตัว บีบรูทแล้วให้เข้าไปนะครับมันบีบรูทปะวะ เป็นชูการ์บีดนะครับไม่ใช่บีบรูทมันบีดเหมือนกันนะ เจมนี่เดี๋ยว ลีโอนาร์ดนี่น่าให้มากกว่านะครับคือไข่1ฟองกับเมลอนปังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลมอนปังเมลอนปังนะครับว่าต้องใช้อะไรผลิตบ้างนะครับจะได้ไปผลิตให้ถูกนะครับ รู้สึกจะใช้ครีมอะไรแปลกๆด้วยนะครับ1อันเดี๋ยวดูซิตรงนี้มีหรือเปล่าที่ให้ผลิต เหมือนมันจะยังไม่ปลดล็อกนะครับหรือว่าอยู่ในร้านค้านี้ไม่แน่ใจ เฮ้ยตอนนี้ไล่เราได้แล้วนะครับ เอาไล่มาวางแป๊บ ตื้อดึมตื้อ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 วางตรงนี้แล้วกัน ตื้อตื้อ ตื้อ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 ข้าวโพดได้แล้วครับ เลเวลเมื่อไหร่จะ up สักที ก็ถั่วละหวานไปแล้ว บีทรูทละหวานไปแล้วนะครับข้าวโอเค ตามด้วยข้าวโพดอีกสักนิดหน่อยนะครับเก็บตังค์แล้วก็ค่าประสบการณ์ level up แล้วครับ
Level up!
โอเคเรามาดูของที่เปิดใหม่กันนะฮะมีไร่นะครับแล้วก็ รู้สึกจะเป็นร้านซูชิหรือเปล่าอ๋อเป็นร้านขนมปังนะครับแล้วก็ โต๊ะกินข้าวน่าจะเป็นของตกแต่ง มีคอกหมูแล้วก็มีหมูมาใหม่อาหารหมูแครอทแล้วก็ เนื้อหมูนะครับเป็น ของใหม่ๆนะฮะ มาเลยครับคุณลุง เจ้าบราว สำหรับคนที่ยังไม่ค่อยรู้ภาษาอย่างเจ้า มีสิ่งของจำเป็นที่เจ้าควรเตรียมไว้ล่วงหน้า เป็นแพ็กเกจสุดคุ้มที่ควรซื้อเตรียมไว้ล่วงหน้าน่ะ คุณลุงจะซื้ออะไรเลย เอาละยังไงเจ้าลองเช็คดูสักครั้งนะว่าของที่ว่าคืออะไร โอเคครับคุณลุงรู้สึกเขาจะให้แท็บไปที่ตัว บวกเพชรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่แห่งนั้นมันมีอันอย่างนะฮะ เขาให้แตะที่ตรงบวกเพชรโอเคแตะไปแล้วมีอะไรเกิดขึ้นไหม ร้านค้าเพชรแสดงข้อมูลตรงนี้เลย ก็คุณลุงแค่แนะนำว่าในนี้มีร้านค้าให้ จับจ่ายซื้อขายเพชรได้นะฮะไม่ใช่ขายสิซื้ออย่างเดียวนะครับ เฮ้ยรู้สึกตรงนี้จะปลดล็อกแล้วนะครับไอหมี rock and roll ตัวนี้นะครับทำหัว mohawk นะฮะสีทองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู mission ต่อไป
Feel that fresh air.
วันนี้ mission ยังไม่มานะครับ โอเคเรามาโอ้ยเสียงดังมากเลย รอเดี๋ยวแล้วกัน
I'll wait here.
Can I have some?
โอ้ยมัน
I'll be waiting.
มีแต่คนต้องการของที่เรายังไม่มีเลยนะครับช่วงนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา มาดูกับ Hello welcome to อันนี้welcome to a new นะครับ event สุดหรูเลิศอลังการ ทำไมต้องทำสิ่งนี้ จะเริ่มแล้วนะ โอเค อีเวนต์กระดาน อีเวนต์จะส่งโดยรถบรรทุก บรรทุกสินค้า ขึ้นรถบรรทุกให้สำเร็จเพื่อรับของรางวัล รางวัลมีดังนี้30 ครั้ง มีเหรียญทองคูณ 4,000 บาท แล้วก็ 60 ครั้งได้ขวาน7 100 ครั้งได้20 เพชร150 ครั้งได้ ของตกแต่ง200 ครั้งได้ป้ายตกแต่ง โอเค นะฮะตอนนี้เราก็รู้สึกจะปลดล็อกตรงนี้จะเป็นภารกิจเหมือนกันนะครับเป็นอีเวนต์นะฮะ โอเคโอเค โอเคโอเคนี่เราเปิดมาเพื่อแค่นี้เหรอเนี่ย มาเกี่ยวผลผลิตเราก่อนนะครับไม่พูดมากแล้วช่วงนี้อ๋อสวบ อยาก level up แล้วนะฮะ ตื้อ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 เฮ้ย แครอทโอ้แครอท ปลูกแครอท ได้แครอทแล้ว ลูก บีบเป็น sugar beet นะครับตอนนี้เราปลูก sugar beet แล้วยังไม่ต้องถั่วนี่ก็ปลูกแล้วข้าวโพดแล้วกันช่วงนี้ ในนี้มีของที่พอจะขายได้ไหม
Like I do every day.
ไม่มีนะครับ โอเคในร้านค้าเรามีคนมาซื้อของแล้วหรือยังตอนนี้
I assure you.
มีมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ดูที่ร้านค้าของคุณลุงกันละกันนะครับ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะของขวัญเหรอ ดูซิว่าไอ้กล่องของขวัญที่มาใหม่นี่มันจะได้อะไรนะครับเดี๋ยวรอ คุณหมีบาวแทะข้าวโพดแป๊บหนึ่งนะฮะ ไหนอะของขวัญมันไม่เห็นมีอะไรเลย ฮอต นี่ก็อีเวนต์ TH บาท300ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ มันก็เป็นช่วงอีเวนต์เฉยๆมันก็แค่ขึ้นให้เรา หลงมัวเมาเข้ามาเล่นนะครับ ตอนนี้ไอ้นี่เปิดหรือยัง ยังเลยนะครับ80เพชรอ๋อเปิดแล้วนะครับแต่เราต้องใช้เพชรซื้อด้วยนะฮะถั่วเหลือง แลคตาซอย ลองปลูกแครอทเพิ่มแล้วก็ ปลูกถั่วอีกสักหน่อย เฮ้ยไม่เอาเอา3อันแล้วก็ข้าวโพดนิ่มพอมีแล้วนะครับเสร็จปุ๊บ บีบรูทตามและตามด้วยข้าวที่ยัง เหลือแบะเหลือแบนนะครับ โอเค เก็บของนะฮะแล้วก็เอางัวลงสักหน่อยแล้วกันเฮ้ยมีหมูมาแล้วครับแต่ว่าเอางัวลงก่อนแล้วกันเนาะ มา เลี้ยงไป รู้สึกว่าโรงอาหารเราจะมีหมูมาแล้วนะครับอาหารหมูที่ใช้ ถั่วเหลืองนะครับ2อันแล้วก็แครอทนะครับ1อัน ข้าว1นะครับแล้วก็เราจะเพิ่มช่องแล้วนะครับโอเคจะได้ผลิตอาหารได้แบบชิวๆนะฮะโอเคอาหารหมู ตามด้วย การ ผลิตครีมเทียมยังไม่มี เดี๋ยวเราลงงัวให้งัวหมดแล้วนะครับ มาเราจะมาลง คอกของหมูน้อยแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นซื้อไร่ก่อน นะครับไร่เป็นสิ่งที่สำคัญมากในตอนนี้โอเคปลูกไร่ข้าวโพด เอามาไว้ตรงนี้โอเคมันจะได้ดูสมดุล รู้สึกว่ามันจะย้ายของได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา วาง ฟาร์มหมูไว้ตรงนี้นะครับซึ่งไก่ตอนนี้ก็ไอ้นี่แล้วกดค้าง เลื่อน และเดี๋ยวเลื่อนขึ้นมานี่หน่อยโอเค กดถูกไปนะครับไก่ตัวนี้เก็บไข่ได้แล้วด้วยนะฮะ เดี๋ยวฟาร์มหมูลงแป๊บ 1,000 บาท โอเค วางสัก ประมาณห่างฟาร์มไก่หน่อยนะครับเดี๋ยวมันตีกันนะ โอเคเป้าหมายสำเร็จฟาร์มสัตว์แสนสุข ยังไม่สำเร็จนะครับต้องรอหมูจะซื้อหมูหรือไม่ใช่โอเค หมูร้อยโอ้โหหมู103หมู150นะครับ ใครจะ แต่งสีภรรยาก็นี่แหละครับแนะนำเลยนะครับ เงิน200นะครับหมูน้อย2ตัวนะครับได้นอนได้แน่นอนนะครับ ลงหมูไปสัก3ตัวก่อนนะครับอาหารเรามี4แต่เราไม่มั่นใจโอเค รู้สึกว่าเมื่อกี้จะซื้ออะไรได้แล้วด้วยนะครับอันนี้เป็นอะไรเอ่ย บอกไม่ได้ว่าอะไร เครื่องผลิตน้ำตาล เดี๋ยวรู้สึกว่า น้ำตาลนี่ จะเป็นที่ ใช้ของเมลอนปังนะครับใช่วะน่าจะใช่นะฮะ ข้าวเดี๋ยวข้าวอะไรเดี๋ยวขนมปัง มาลูกโอเค ตืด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  เดี๋ยวเราย้ายลงตรงนี้สักหน่อยนะครับให้มันรู้สึกสมดุล โอเคละ เสร็จปั๊บเอ้าแสดงความคิดเห็น เสร็จปั๊บนะครับเราเอาเจ้าโรงผลิตน้ำตาลนี้ลงเลยนะครับ350รู้สึกว่าจะไม่ใหญ่มากด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอาวางไว้สัก มาตรงนี้เลยดีไหม ไม่ดีไม่ดีมันใกล้ไอ้นี่เกินไป นี่ละกันนะครับใกล้ๆกับที่ผลิตขนมปังนะฮะ ฮึบ ยังคงสร้างอยู่นะครับ29นาที เดี๋ยวเราก็สงสัยจะได้เปิดกันใน part หน้านะครับ อันนี้ก็ย้ายมา ขึ้นนี่ ตรงกันไหมวะโอเค ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับฟาร์มเราเริ่มที่จะใหญ่โตโอทาขึ้นมาแล้วนะครับ รู้สึกตอนนี้พวกนี้ก็ยังไม่ได้ของนะครับ
Brown, I have a favor to ask.
เราควรจะปล่อยพวกเขา
Okay, next time, yeah?
ไปนะครับตอนนี้
Brown, I'm counting on you.
โอเค ไม่ขาย
Oh, no.
no
Brown, would you help me out? Could you lend me a
no ไปให้ลูกไปให้หมดเนยไม่ให้ของเลยบาวเฮ้อ บาวอ่ะทำไมไม่ของฉันเลย เฮ้ย วันนี้ไม่ได้ช่างลูกโป่งอะไรไปแล้วโอ้ โกรธกันใหญ่เลยนะครับแม่ โอเคเราไล่เหลือดีกว่าปลูก sugar beet นะครับ sugar นี่ sugar beet นี่น่าจะเอาไปทำน้ำตาลนะครับดูฟังจากชื่อนะครับเดาเอา ไล่ข้าวไปด้วย ขุด ฟึบ ถั่วน้อยปลูกถั่ว ปลูกข้าว ข้าวโพดโอเค นี่ถั่วปะวะแครอทไม่ใช่นี่ถั่ว นี่ก็ เฮ้ยรู้สึกเราจะปลูกผิดเลยครับ ตอนนี้ถั่วเหลือน้อยนะฮะ ช่างมันเก็บอาหารไก่แป๊บ อาหารไก่เยอะแล้วนะครับตอนนี้ ถ้าเราได้อาหารหมูมาเราก็จะได้4นะครับเรา อาหารหมูตอนนี้ก็ยังผลิตไม่ได้ด้วยเดี๋ยวดูอาหารงัวพอไหม ยังพออยู่นะครับ ไก่นี่ต้องเก็บไข่แล้วโอเค เลี้ยง โอเคลูกกินนะ ก็ part นี้นี่มาตกแต่งฟาร์มเพิ่มอย่างเดียวเลยนะครับไม่ค่อยมีอะไรใหม่เข้ามามากมายนะฮะ ตึ๊ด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 ก็ข้าวสุกแล้วนะฮะ สาลีนะครับไม่ใช่สาลี่นะครับสาลี่นี่มันผลไม้ เล่นมุกอะไรนี่ไงปลูกถั่วเพิ่มมาดีโอเค อันนี้อะไรอ่ะ ป้ายโฆษณา อ๋อคือเราสามารถไปซื้อของจากที่อื่นได้นะครับจากที่นี่นะฮะ รู้สึกว่าจะไม่คุ้มนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านของ คุณลุงบาวนะครับว่าบ้านลุงบาวนี่มีอะไรบ้างนะครับ อีเวนต์สติกเกอร์ไลน์ไม่ใช่ละเราไม่ได้จะเล่น นี่อ๋อโอเคอยู่นี่ ตืดตึ๊บตืดตึ๊บตืดตึ๊บเดี๋ยวว่างๆผมจะไปหาดู บ้านของไอ้ฟาร์มของพวกนี้ดูนะครับ พวกนี้ก็น่าจะเป็นคนที่ติดตามช่องของผมอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะเข้าว่างๆน่าจะเข้าไปดูบ้างนะครับ เอ้ยลุงบาว ขอดูฟาร์มลุงหน่อยครับวันนี้มีอะไรขาย ลุงบาวอยู่ฟาร์มไหมครับเนี่ยอยากทักทายลุงบาว
We don't do ramen here.
ถูกใจ กดถูกใจแล้วโอเคมีกดถูกใจด้วยนะครับ มาดูว่าร้านค้าคุณลุงมีอะไรขายนะครับ แงบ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 แทะข้าวโพดเรียบร้อยเฮ้ย มีเมลอนปังว่ะ เอาว่ะเอาว่ะมีนี่ด้วยมีนี่ด้วย มีไข่ มีนมโอ้มีทั้งนมมีทั้งไข่เอาเลยฮะ ช่วงนี้ก็โชคดีเป็นพิเศษนะครับที่มาเจอของในร้านคุณลุงนะครับซึ่งมีแต่ของที่เราต้องการทั้งนั้น โอเคก็กลับมาบ้านเราแล้วนะฮะเมื่อกี้นี้ก็ได้ของดีมาจากร้านคุณลุงนะครับ โอเค ลีโอนาร์ดนะครับได้ของที่ต้องการเรียบร้อยและเราน่าจะได้เลเวลเพิ่มขึ้นมามากพอสมควร ผมจะมาดูทางฝั่งริมชายหาดนะครับว่าเจ้าตัว ที่รู้สึกจะเป็นแผงขายปลาหรือไม่ก็ ที่ตกปลาอะไรสักอย่างนะครับ มันปลดล็อกเลเวลอะไรนะครับมาดูกัน22นะครับโอ้โห บ้านนักตกปลาไม่มีอาหารปลาก็อย่าหวังว่าจะได้ปลา ลองผลิตอาหารปลาดูหน่อยเป็นไง ก็ผมยังไม่ได้ปลดล็อกเลยนะครับ ผลิตครีมเทียมเนยได้แล้วครีมเทียมได้อยู่เอาเนยนะครับ งัวนี่ก็ยังไม่ให้ น้ำนมเลยนะฮะ ก็เก็บ ขนมปังรู้สึกจะเป็น ไอ้นี่ไปแล้วนะครับ เมลอนปังเราได้ไปแล้วนะครับเราต้อง รอลงผลิตน้ำตาลให้นี่เราถึงจะได้อีกนะครับ และชูการ์บีเราออกแล้วนะครับ ปลูกเพิ่มเลยนะครับเนื่องจากมีน้อยนะฮะ ตอนนี้ถั่วมีเท่าไหร่แล้ว ทำไมมีอยู่6เองอะ ถั่วนี่ต้องใช้เยอะปลูกไปนะครับ เก็บตังค์และค่าประสบการณ์ เฮ้ยรู้สึกจะมีอะไรให้ขายอีกนะครับของ เจสสิก้า บีบรูทนะครับ ไปหมดเลยทีนี้ บีบรูท อันนี้ไม่มีขายแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่ขายไป โน โอเค อันนี้ขายแล้วกันนะครับขวานเนตรของสำคัญไม่ขาย เดี๋ยวเราตัดต้นไม้ตรงนี้ออกนะครับเพื่อที่จะขยายพื้นที่เล็กน้อยนะฮะ เฮ้ยตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนี่โอเค ปักปักปัก นี่ด้วยแล้วกันนะครับมันดู ลกๆนะฮะ นี่เลยนี่ด้วยให้หมด โอเครู้สึกจะโล่งขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของจริงนี่อย่าไปสรรหาตัดกันนะครับโดนจับไม่รู้ตัวนะ โอเค ก็ มาถึงขนาดนี้แล้วนะครับสำหรับฟาร์มนะฮะ LINE บราวน์ฟาร์มของพวกเรานะครับ จะใช้คำว่าพวกเราได้ไหม ไม่รู้คุณผู้ชมจะ รักใคร่ในตัวผมขนาดนั้นไหมนะครับแต่ว่า ยังไงก็ผมก็รักทุกคนนะครับนี่หล่อไหมโอเคผลิต ขนมปังข้าวโพดไปแล้วนะครับแล้วก็เรามาดูอาหารหมูเหลือ1ซึ่งยังผลิตไม่ได้เนื่องจากไม่มีแครอทนะครับเหมือนเดิม แครอทอยู่ไหนอ๋อนี่ไม่ใช่แครอทแครอทนี่เหลืออีก6นาทีเลยนะครับ ตึ๊บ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 เรามาดูที่โรงเรือนเรานะครับว่ามันขยายได้หรือยังนะฮะ ขยายสิ24เพชร ต้องใช้ถังสีนะครับมี กระแป้งปูนนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นเหล็กนะครับ ต้องใช้ ตืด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 แครอทขึ้นแล้วอ๋อเหลืออีก6นาที มันยังตัวไม่เต็มที่นะครับ โอเคก็วันนี้นะครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ LINE บราวน์ฟาร์มนะครับใน part ที่4นะฮะก็ part ต่อไปก็ติดตามชมกันได้นะครับ part ต่อไปก็เป็น part ที่5แล้วนะฮะ นี่ part ที่4หรือ part ที่3วะ หรือนี่ part ที่ โอ้ยงงไปหมดแล้วนะครับ ช่างมัน นี่น่าจะเป็น part ที่5หรือเปล่า part ที่4เนี่ยนะครับโอเคผมก็จำไม่ค่อยได้นะฮะขออภัยด้วยนะครับก็ ใน part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ เดี๋ยวทำ part ต่อไปให้ชมกันเร็วๆนี้นะครับก็ รอติดตามกันได้ที่ Mober G แห่งนี้นะฮะ ก็ฟาร์มก็เริ่มขยายใหญ่โตขึ้นมาแล้วนะครับใครที่ติดตามโมเบอร์ฟาร์มมาก็ ขอขอบคุณนะครับเพราะตอนนี้เรามีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่พร้อมจะ เอาไป จับจ่ายนะครับค้าขายได้แล้วนะฮะ โอเคไงวันนี้ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมยังไงก็ ถ้ารักกันชอบกันก็กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็ ถ้ารักมากนะครับก็กด sub กันเลยนะฮะจะได้ รับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องผมนะครับได้ตลอดเวลานะฮะเพราะผมลงคลิปเกือบจะทุกวันนะครับ ใช้คำว่าเกือบนะครับเกือบจะทุกวันเลยนะครับก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็ เจอกันใหม่ part หน้านะครับ See you again เจอกัน next part นะครับ Thank you.